สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูกังสดาแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้นะคะหญิงก็จะมาแชร์ว่าหญิงมีวิธีการลงรองพื้นหรือว่าเขียนคิ้วยังไงนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ เย่ก็เปิดมาด้วยหน้าสดแบบนี้เลยนะคะ สดใสจริงๆค่ะ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ อย่างแรกนะคะ หญิงก็ลงรองพื้นค่ะ ของคิ้วเพสนะคะ เบอร์ 3 ค่ะสำหรับคนผิวขาวเหลืองนะคะ โอเค แต่ก่อนที่หญิงจะลงรองพื้นนะคะ หญิงก็จะเอาฟองน้ำเนี่ยไปทำให้มันเปียกๆนะคะ อันนี้ฟองน้ำนะคะ หญิงใช้ฟองน้ำของพีโคซ่านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปชุบน้ำใช่ไหมคะ แต่หญิงก็
จะฉีดสเปรย์ค่ะ
ฉีดสเปรย์แบบนี้ อันนี้สเปรย์ เสร็จแล้ว
หญิงก็จะเอารองพื้น
มาเทไว้บนฝ่ามือนะคะ แบบนี้เลย แล้วหญิงก็จะเกลี่ยค่ะ อันนี้คือสีของเขานะคะ เกลี่ยเสร็จแล้ว ก็จะไว้นี่นะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยแหละ ถูๆปัดๆเข้าไปนะคะ มันก็จะติดอยู่บนนี้ใช่ไหมคะ แล้วค่อยเอามาแทบๆที่หน้าแบบนี้นะคะ ก็จะลงให้ดูข้างหน้าก่อนนะคะ
แล้วก็
ลงคอนะคะ
นี่คือความต่าง
ถ้าเลอะที่มือก็คือเอามาป้ายฟองน้ำเปลืองนะคะ ใช้ให้คุ้มเลย
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค อันนี้ก็ลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ หญิงก็จะชอบใช้แป้งฝุ่นนะคะ แบบว่าทาทับลงไปนะคะ แบบเพราะว่าไม่อยากให้หน้ามันๆนะคะ ใช้แป้งโปร่งแสงนะคะของศศิแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้คู่กับแปรงนะคะ แปรงไว้ปัดแป้งนะคะ หญิงก็จะเทลงไปบนฝ่ามือนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะใช้แป้งขอหน่อย ก็ปัดไปเลยทั่วหน้า เสร็จแล้วก็จะไปเขียนคิ้วเลยนะคะ เขียนคิ้วนะคะ หญิงจะใช้ 2 อันนะคะ ของ Eyes Brow Eyes Brow แบบนี้ จะใช้ของ Eye Brow นะคะ เป็นดินสอนะคะ แล้วก็ใช้ของ 4U2 นะคะ ที่เป็นดินสอนะคะ หญิงก็จะใช้ในการเขียน เขาเรียกว่ากรอบใช่ไหมคะ โอเค แล้วก็ส่วนที่เป็นฝุ่นแบบนี้นะคะ หญิงก็จะใช้มาเติมให้คิ้วมันเต็มนะคะ จากที่เราเขียนกรอบไว้อยู่แล้ว นี่ค่ะ มันก็จะมีแปรงแบบนี้ให้ใช่ไหม อันนี้หญิงใช้เป็นสี Natural Brown นะคะ สีน้ำตาล มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน ไม่เข้มมากนะคะ อันนี้จะใช้ดินสอในการเขียนเป็นโครงนะคะ เขียนแค่โครงเฉยๆนะคะ มันก็จะได้รู้ว่าคิ้วเราจะออกมาเป็นแบบไหน หญิงก็จะเขียนโครงของคิ้วก่อน เสร็จแล้วหญิงก็ค่อยเขียนด้านบนค่ะ แล้วก็หักมันลงมาแบบนี้ ให้มันมาจบกับหางคิ้วที่เราเขียนไว้ข้างล่างนะคะ เราก็จะได้โครงคิ้วแล้ว นี่นะคะ พอเราได้โครงคิ้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาใช้แบบฝุ่นนะคะ แบบฝุ่นแบบนี้ในการเติมให้มันเต็มในช่องนะคะ มี3สีแบบนี้นะคะ หญิงจะใช้สีที่เข้มสุดนะคะ สีนี้ มาลงที่หางคิ้วค่ะ แค่เติมนะคะ เติมช่องว่างที่เราวาดกรอบไว้ตรงหางคิ้ว แล้วหญิงก็จะใช้สีที่มันอ่อนลงมานะคะ เติมไปตรงกลาง แล้วก็ไปที่หัวนิดนึง ที่หัวก็จะอ่อนๆกว่าหางแล้วก็ตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วหญิงก็จะใช้อันนี้ที่เขาให้มานะคะ ปัด เขาก็จะฟุ้งๆนะคะ ถ้าปัดแล้ว ค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ หญิงก็จะใช้มาเก็บกรอบค่ะ เย่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งข้าง <laughs> ลุ้นมากนะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า ที่หญิงใช้แบบฝุ่นนะคะ ในการถมลงไปแบบนี้ มันจะธรรมชาติกว่านะคะ เขาบอกกันมานะคะ
ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ไปเขียนข้างต่อไปเลยนะคะ
ลืมบอกนะคะว่าเราควรปัดขนคิ้วให้มันตั้งขึ้นมาก่อน เพื่อในการเขียนจะง่ายขึ้นนะคะ เสร็จแล้วหญิงก็จะวาดโครงเหมือนเดิมนะคะ
เริ่มจากท้องคิ้วก่อน
อันนี้คือลุ้นแล้วนะคะว่าจะเขียนเหมือนกันหรือเปล่า
แล้วก็ข้างบนค่ะ
แล้วก็หักมาให้มันลากถึงหางที่เราเขียนไว้ตอนแรกนะคะ แบบนี้นะคะ เขียนโครงเสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้แบบฝุ่นนะคะ ถมลงไปให้เต็มคิ้วนะคะ ใช้สีเข้มแบบนี้เคาะนิดนึง เติมไปที่หางคิ้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้สีตรงกลางอ่อนที่มันอ่อนกว่า เติมไปเลยค่ะ โอเค ก็เสร็จแล้วนะคะสองข้าง
ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ลงรองพื้นแอนเขียนคิ้วนะคะ เย้ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปนี้นะคะ ก็คือวิธีลงรองพื้นแล้วก็เขียนคิ้วของหญิงนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ อาจจะไม่ได้ดีมากนะคะ แต่ก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปนะคะ ก็สำหรับวันนี้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ